หาเวลาสำหรับคุยกับลูกน้อง เมื่อพูดถึงการสื่อสารกับลูกน้อง สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักนึกถึงเป็นอันดับแรกๆ คือ จะคุยเรื่องอะไรและจะคุยอย่างไรดี ในปัจจุบันตามร้านหนังสือเองก็มีหนังสือสะท้อนทักษะการสื่อสารผุดขึ้นมามากมายราวกับดอกเห็ด ซึ่งส่วนใหญ่จะแนะนำเทคนิคการสื่อสารต่างๆ ให้ทำนองว่าถ้าอยากให้ลูกน้องลงมือทำงานโดยไม่ต้องสั่ง เราก็ต้องรับฟังลูกน้องบ้าง ไม่ใช่เอาแต่พูดอยู่ฝ่ายเดียว และไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆ แต่ต้องฟังอย่างตั้งใจด้วย แน่นอนว่าเทคนิคเป็นสิ่งสำคัญ แต่ถ้าไม่รู้จักหาเวลาพูดคุยกับลูกน้อง ไม่ว่าเทคนิคนั้นจะสุดยอดแค่ไหนก็คงช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นก่อนจะกังวลว่าจะคุยเรื่องอะไรดี คุณควรทบทวนดูว่าที่ผ่านมาได้มีการพูดคุยกันบ้างหรือเปล่า บางทีถึงจะมีการพูดคุยกันบ้าง แต่ก็น้อยครั้งมากๆ หรือต่อให้อยากคุยแต่ก็หาเวลาไม่ได้เลย แถมยังไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยอย่างไรดี ผมคิดว่านี่คงเป็นปัญหาที่หัวหน้าส่วนใหญ่ต้องพบเจออยู่ทุกวัน ด้วยเหตุนี้การโค้ชใน 3 นาที จึงให้ความสำคัญมากกับการหาเวลาสำหรับลูกน้อง หาเวลา 3 นาทีให้ลูกน้อง ตั้งเป้าไว้เลยว่าจะคุยกับลูกน้อง ไม่ใช่คิดว่าถ้ามีจังหวะค่อยคุย ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะคุยเรื่องอะไรกับลูกน้องดี เพราะสถานการณ์จะทำให้คุณมีเรื่องคุยอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญกว่าคือ คุณต้องหาเวลาสัก 3 นาทีและกำหนดให้เป็นเวลาสำหรับลูกน้องเสียก่อน เพราะการหาเวลา 3 นาทีให้ลูกน้องจะเป็นการส่งสัญญาณบอกเขาว่า คุณเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของทีม ผมยอมรับในตัวคุณและคาดหวังให้คุณเติบโตยิ่งขึ้น จุดประสงค์ของการสื่อสารไม่ใช่แค่การรับและส่งข้อมูลเท่านั้นนะครับ เพราะการจะถ่ายทอดข้อมูลให้กันได้ เราต้องยอมรับเข้าใจ และเชื่อใจกันเสียก่อน พูดง่ายๆว่า จุดประสงค์ที่แท้จริงของการสื่อสารคือการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันนั่นเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ